สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตูนคูณสองนะคะ เย้ วันนี้ไม่ตื่นนอนแล้วนะ วันนี้เปิดคลิปด้วยการแบบไม่ตื่นนอนนะจ๊ะ วันนี้แต่งหน้าดู วันนี้แบบค่อยดูดีแบบว่ากว่าทุกคลิปหน่อยนะคะ โอเค วันนี้นะคะการ์ตูนรู้สึกแบบว่างๆ ก็เลย อยากทำคลิปอะไรสักคลิปหนึ่งก็เลยคิดว่ามาทำคลิปอะไรดีว่าก็เลย
คิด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 
ติ้งขึ้นมานะคะ คิดว่า เราเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่เคยผมสั้นมาก่อน สั้นมากๆ สั้นแบบเกรียนอะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ตอนที่การ์ตูนได้ไปออกรายการกล่องของขวัญนะคะ บอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยดูนะ เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูเลยว่าผมตูนสั้นขนาดไหนในตอนนั้นนะคะ ปึ้ง แปะรูปเลย นี่ ผมจะสั้นขนาดนี้นะคะ แล้วตอนนี้เดือนธันวาคมนะคะ นับจากกุมภามา
มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
9 เดือน ระยะเวลา 9 เดือนนะคะทุกคน ผมตูนยาวขึ้นไวมาก เดี๋ยวแกะให้ดู นี่ อันนี้คือผมจริงนะคะ ยาวมกรากุมภาคือสั้นมาก แล้วผมการ์ตูนยาวได้แบบ ไวขนาดนี้นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาถือโอกาสแบ่งปันทริคดีๆให้กับน้องๆนะคะ ที่แบบว่าอยากเร่งผมยาวไว้ผมยาวเพราะพี่เห็นนะ น้องกระเทยเดี๋ยวนี้แบบตามโรงเรียนไม่ว่ารัฐบาลหรือแบบเอกชนอะบางคนไว้ผมได้แล้วอะบางคนไว้ผมยาวแบบอย่างนี้ได้แล้ว รู้สึกแบบ อิจฉาเนาะ เพราะว่าตอนที่พี่อยู่มัธยมเนี่ยไม่ได้เลยจ้ะ เคยแบบตอนมัธยมต้นนะ เคยแบบว่าไว้ผมอะแอบไว้ผมแล้วแบบเวลาเขาตรวจผมหน้าตรงนี้ก็ต้องหนีอีดอกหนีไปแอบตามห้องน้ำอะไรเงี้ยทำอยู่ไม่กี่ครั้งนะคะ ก็แบบว่าทำตามกฎดีกว่าสบายใจกว่านะคะ แบบไม่ต้องมัวหลบๆซ่อนๆเดี๋ยวโตขึ้นอะเราก็ได้สวยเองตอนนั้นก็คิดอย่างนั้นแล้วก็เลยทำตามระเบียบมานะคะก็เลยตัดผมเกรียนตลอดขออนุญาตขยับกล้องก็เลยแบบผมเกรียนมาตลอดเลยนะคะ แล้วพอเราเรียนจบเนี่ยช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ยก็คือเป็นช่วงแบบ จบแล้วนะคะ แบบว่าเราก็เลยไว้ผมมาตั้งแต่นั้นแล้วก็ไม่ได้ตัดเลยนะคะไว้มาตลอดตลอดตลอดจนได้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าการ์ตูนเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่ช่วยบำรุงผมมีเทคนิคยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ทาดามาแล้วค่ะ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตูนใช้อยู่เดี๋ยวเราจะมาพูดกันทีละตัวนะคะแต่ก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนเลยว่าผมเราเนี่ยที่จะยาวไวได้เนี่ยผมต้องการไบโอตินนะคะไบโอตินเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเราเนี่ยยาวได้ไวขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาที่ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ตูนจะแนะนำเลยและน้องๆหลายคนเนี่ย และน้องๆหลายคนเนี่ย น่าจะใช้กันอยู่แล้วก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะนั่นคือทาดา นี่เลยค่ะ Sunsilk สูตรสีเขียวนะคะ สูตรนี้นะคะ เขาขึ้นชื่อมากๆเรื่องการเร่งผมยาวนะคะ ก็คือการ์ตูนอะใช้มาตั้งแต่มัธยมแล้ว ใช้มาเรื่อยๆใช้มาเรื่อยๆนะคะ จนตอนจบม.6 แล้วก็ใช้ตัวนี้มานะคะ แล้วก็ใช้มาต่อเนื่องเลย แล้วก็รู้สึกว่าผมยาวขึ้นไวมากๆ เทคนิคของการ์ตูนนะคะ ก็คือสระเป็นวันเว้นวัน หรือตอนที่แบบว่าผมสั้นแรกๆก็จะสระทุกวันเลย <laughs> สระทุกวันไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าให้แนะนำเนี่ยก็อาจจะเป็นวันเว้นวันหรือ 2 วันครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สระผมแล้วก็ตามด้วยครีมนวดผมนะคะ แล้วก็หมักไว้ชโลมๆนะคะ ส่วนอีกผลิตภัณฑ์ที่อยากจะแนะนำนะคะ นั่นคือการ์ตูนได้สรรหามานะคะ เพราะว่าการ์ตูนเนี่ยเกิดไปย้อมสีผมมา แล้วก็ผมเนี่ยช็อตนะคะ เสีย ก็เลยต้องแบบบำรุงเยอะหน่อยนะคะ ก็เลยทาดานี่เลย ได้เจ้าตัว Elseve นะคะ ของ L'Oreal นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์สระผมของ L'Oreal นะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับผมแห้งเสียแบบเสียมากๆนะคะ ตัวนี้เหมาะมากเลยนะคะ เขาบอกว่าจัดการปัญหาผมเสียนะคะ ผมหักขาด แห้งกรอบ ไม่เงางาม หยาบกระด้าง แตกปลาย ซึ่งทั้งหมดอยู่ที่ผมกูค่ะ <laughs> ผมกูเป็นทั้งหมดนี้เลย ก็เลยต้องใช้นะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้ดีมาก บอกเลยใช้ควบคู่กับ เจ้าตัว Sunsilk สีเขียวนะคะ ก็คือปัง ผมก็คือนุ่มและยังช่วย ตัวนี้ช่วยฟื้นบำรุงผมให้นุ่ม แล้วก็ดูสุขภาพดีนะคะ ส่วนตัวสีเขียวเนี่ยของ Sunsilk ก็ช่วยให้ผมยาว คือมันก็ทำควบคู่กันไปนะคะ ผลิตภัณฑ์สระผมเนี่ยการ์ตูนก็จะใช้อยู่ 2 ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ มีใครงงๆปะ งงแบบพูดไวอะไรเงี้ย ตูนพูดไวแบบเป็นคนติดพูดไวนะคะ แล้วเราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปเลยนะคะ ทาดา น้ำมันมะพร้าวนะคะ ตัวนี้เนี่ยการ์ตูนจะใช้หมักผมนะคะ แล้วก็ใช้ชโลมผมก่อนสระผมนะคะ ตัวนี้การ์ตูนก็จะเทใส่ฝ่ามือนะคะ แล้วก็หมักหมักหมักแบบชโลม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 นะคะ แล้วก็หมักไว้ครึ่งชั่วโมงก่อนสระผมนะคะ คือตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของทำให้ผมเงางาม แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ ด้วยความที่ตัวเป็นผมเสียไง เราชโลมไปเงี้ย แล้วก็จะช่วยแบบเวลาเราชโลมเราก็นวดนวดนวดไปเป็นการกระตุ้นนะคะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ เทคนิคการสระผมของตูนนะคะ การ์ตูนจะก้มหัวค่ะทุกคน ก้มหัว ตูนก็จะนวดใช้นิ้วอะนวดพยายามนวด นวด นวดให้เป็นกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดบริเวณแบบโคนผมอะค่ะ มันจะทำให้ผมเราเนี่ยแบบยาวได้ไวขึ้นนิดนึง เป็นเทคนิคเล็กๆนะคะ คือก้มหัวแบบก้มเลยนะ แล้วก็นวด นวดทั้งนวดทั้งสระนะคะ แล้วตอนชโลมเนี่ย เจ้าตัวน้ำมันมะพร้าวเนี่ย ตูนก็ทำเหมือนกัน ตูนก็ชโลมชโลมชโลมไว้ครึ่งชั่วโมงก่อนสระผมนะคะ มาที่ผลิตภัณฑ์ตัวต่อ <laughs> ผมยุ่ง มาที่ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปเลยนะคะ ทาดา ตัวนี้นะคะเป็นทรีทเมนต์มะพร้าวนะคะ มีขายใน 7-Eleven นะคะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดบางสาขามี บางสาขาน่าจะไม่มีนะคะ แต่ตามห้างน่าจะมีเนาะ นี่เลยลองอ่านชื่อแบรนด์ ไม่รู้เหมือนกัน Coconut Treatment Wax นะคะ ตัวนี้ราคาไม่ถึง100นะคะ น่าจะประมาณ70กว่าบาทนะคะ คือการ์ตูนชอบมากตัวนี้ คือเราหลังจากหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าว เราสระผมปุ๊บนวดผมเสร็จล้างผม เราก็หมักต่อด้วยทรีทเมนต์มะพร้าวตัวนี้นะคะการ์ตูนหมักไว้ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็ล้างออก ตัวนี้ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียและก็ยังช่วยเร่งผมยาวด้วยนะคะ จะช่วยให้ผมอะเงางาม แล้วก็ช่วยให้ผมเนี่ยแบบ เขาเรียกอะไรอะเจริญเติบโตแล้วก็งอกได้ไวขึ้นนะคะ สรุปผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีแชมพูนะคะ2ยี่ห้อ แล้วก็น้ำมันมะพร้าว1นะคะ แล้วก็ทรีทเมนต์มะพร้าว1นะคะ ก็คือเนี่ยก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะคะทริคเล็กๆน้อยๆที่อยากจะมาบอกต่อนะคือแกผมฉันก็ยาวไวเหมือนกันนะ จริงไหมล่ะ คือแล้วน้องๆหลายคนอะที่แบบเม้นถามใน TikTok พี่ผมจริงเหรอคะ ผมยาวไวมากเลยบอกหนูหน่อยอะไรเงี้ย วันนี้พี่ก็มาบอกต่อแล้วนะคะ สิ่งดีๆนะคะ ทั้งหมดนี้สามารถหาซื้อได้ตาม 7-Eleven ทั่วไปเลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆนะคะ หรือว่าคนที่อยากเร่งผมยาวนะคะ ก็สำหรับน้องๆนะคะ ที่ยังอยู่มัธยมยังเรียนอยู่นี้ยังต้องตัดผมเนี่ยก็อดใจรออีกนิดนึงเนาะรอให้เราเรียนจบก่อนพอเราเรียนจบแล้วเราสามารถทำอะไรก็ได้ เราสามารถสวยจะไว้ผมยาวยันตีนเลยก็ยังได้นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้การ์ตูนด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อะไรหรือว่าจะมาเล่าอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ กด Subscribe ได้นะคะ กดแชร์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ตูนคูณ2ค่ะ บ๊ายบาย